เรามากินบุฟเฟ่คอปเปอร์นะคะ พอเรามาถึงเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลย นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ของทางร้านนะคะ วิธีที่จะเข้ามากินนะคะก็คือต้องจองให้ได้ก่อน เดี๋ยวคอปเปอร์เขาจะมีรอบมาให้จองนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจของทางคอปเปอร์นะคะก็จะมีตามนี้เลย ตาดา ถึงโต๊ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันนะคะ รสชาติคือละมุนกลมกล่อมนัวเลยค่ะ นะคะหอยนางรมมิยางิก็ แป๊บนึงนะครับ มันต้องผักยังไง โอ้ มันจับ ไม่คาวเลยค่ะ ไฮไลท์ของคอปเปอร์ใครกินเนื้อห้ามพลาดเลยนะคะก็เราต้องม้วนนะคะ เดี๋ยวให้ดูความน้อยของข้าว นะครับ
อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะวางอยู่ที่โต๊ะของลูกค้านะครับอุปกรณ์
เนื้อไม่เหนียวเลยครับ
เตรียมเครื่องมือแก้วน้ำอยู่ในถุงฆ่าเชื้อนะครับอยู่บนโต๊ะของลูกค้านะครับเมื่อลูกค้าเข้าถึงโต๊ะแล้ว
อร่อยมากครับ เนื้อไม่เหนียวอีกแล้วอร่อ มากเลยครับ นี่นะครับคือเนื้อตุ๋น น่ากินมาก คนกอง เป็นซูชิกุ้งนะครับ อันนี้เป็นกิวแล้วนะครับ คือรู้เลยครับว่าสดจริง นี่นะครับหมูสามอย่าง เป็นคอหมูทอด นะครับ น่ากิน นี่คำว่ากรอบนอกนุ่มในของจริง อร่อยมากเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขาหมูเยอรมันนะครับได้แล้ว หนังกรอบมากครับ อร่อยมากเลยครับมันไม่เลี่ยนเลย เนี่ยครับเนื้อ ก็นิ่มไม่เหนียว เด้งด้วยครับ อร่อยมาก นี่นะครับเป็นหมูสามชั้น น่ากินมาก เรากำลังจะชิมนะครับ แบบหนึ่ง นุ่มเด้ง มันละลายเลยครับ กรอบมากครับ อร่อยมากครับ นี่น่ากินมาก กินมากเลยครับ นี่นะครับเมนูพาสต้าหอยเชลล์ ดึงเส้นขึ้นมา นี่ครับ หอยเชลล์เขาเด้งและหวานมากเลยครับ หอยเชลล์อบชีส ระวังหกด้วยนะครับ หอยเชลล์เขาเด้งมากครับ หอยชีสก็ยืดอร่อยพอผสมกัน อร่อยเกิน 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 จัดน้ำไปเยอะ แต่เราต้องซื้อเราต้องกินนี่ นะครับเป็นพานาคอตต้า มากับพวกผลไม้เบอร์รี่อะไรแบบนั้นนะครับ อุ้ยเด้งมาก ก็มาจุ่มกับอันนี้นะคะ ตัดได้ดี อันนี้นะครับก็จะมีความหวานนะครับ ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับ มันก็ตัดกันได้ดีมาก ส่วนอันนี้มันเด้งมากเลยนะครับ คือมันละลายเลยอะครับ ต้องสั่งมากินแล้วครับเมนูนี้ จำไม่ได้ นะครับก็จะลองชิมกันเลยน่ากินมาก นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบครีมน่าจะเป็นครีมรสเสาวรสนะครับ ฟูฟ่องเต็มปาก หวานอมเปรี้ยวนะครับ อันนี้ครับก็เป็นครีมปกติ มาลองชิมตัวนี้เลยนะ น่าจะเป็นกาแฟนะครับ ก็คืออร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะมากินกับอันนี้ นะคะก็ นะครับได้แบบนี้แล้ว ตัดกันได้ดีครับ อร่อย ใครชอบกินกาแฟต้องสั่งนะครับ มาแล้วนะครับ อร่อยสะใจมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม คำที่สอง ชีสเน้นๆเลยครับ นี่นะคะขนมโค ลูกใหญ่ๆ รสชาติเหมือนบัวลอยเลยนะครับแต่มีไส้มะพร้าวอยู่ข้างใน น้ำก็อร่อยนะครับ เมนูรายการอาหารมันมีอีกเยอะนะครับ แต่ผมกินให้หมดไม่ได้ ก็วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย